ชาวราศีมีนคุณฟังทางนี้ชีวิตติดดวงรายสัปดาห์พยากรณ์ดวงชะตาราศีระหว่างวันที่3ถึง9มีนาคมพุทธศักราช2567เข็มทิศชี้นำทางดวงชี้นำชีวิตเรามาเช็คดวงชะตาราศีกันว่าชีวิตเราต่อจากนี้จะไปในทิศทางใดนะครับท่านที่เกิดวันที่14มีนาคมถึง12เมษายนเป็นชาวราศีมีนการงานมีโอกาสประสบความสําเร็จดีงานที่คุณรับผิดชอบจะสําเร็จสมหวังหากเจองานโหดหินก็มีโอกาสผ่านไปได้ด้วยดี การเงินควรวางแผนเรื่องการเงินให้ดีเพราะในช่วงนี้รายจ่ายพุ่งกระจุดแต่โดยมากจะหมดเงินไปกับเรื่องที่ไม่จําเป็นทั้งนั้นความรักคนมีคู่มีความสัมพันธ์รักในช่วงนี้จะดูเงียบๆนะครับไม่ค่อยหวือหวาเหมือนแรกๆที่คบกันแต่ยังพอประคองไปได้คนโสดช่วงนี้ความรักยังเงียบๆอยู่นะครับเพราะใจของคุณมุ่งมั่นในเรื่องของการทํางานเป็นหลัก ขอแนะนําให้เข้าสวดมนต์กับะอาจารย์ทุกวันเวลาสองทุ่มเพื่อพิกชรตาชีวิตด้วยบทบูชาดวงชะตาพร้อมเปิดดวงเปิดบารมีให้ดียิ่งขึ้นถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ได้โปรดกดหัวใจกดให้ของขวัญคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์กดเซฟเป็นรายการโปรดกดแชร์ให้เพื่อนที่เรารักเพื่อที่จะได้ทราบคําทํานายรายสัปดาห์ของชาวราศีมีนฝากไว้ให้คิดเพื่อชีวิตจะดีขึ้นผมอาจารย์ธนพัฒน์เทวะทํานาย